สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็เขาว่าวัวตัวใหญ่เขามีราคาดีดิ
เขาว่าอีกแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> ใครว่านี่เขาว่าเนี่ย
ก็ไม่ฟังวิทยุบ้างฟังอะไรบ้างไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ครับ
เขาว่ามีราคาดีใช่ไหม
ครับว่าตัวเป็นแสนเป็นล้านก็ว่าเอ๊ยยังไงเนาะตัวเป็นแสนเออวัวเป็นตัวเป็นแสนเป็นล้านผมยังไม่เคยเห็นเกิดมาก็เลี้ยงตัววัวแค่นี้อ่ะ
เออผมปล่อยอิสระเลย
ครับ ปล่อยปล่อยแล้วมันเวลากินหญ้ามันแย่งกันมันไม่ค่อยกินหญ้าบางตัวตัวไหนแพ้ก็ไม่ไม่มันไม่อ้วนอ่ะเออพอดูพอ
อ๋อ ครับผม
เออ
พอคุณตาแยกงี้ปุ๊บรู้สึกว่าวัวอ้วนได้กินหญ้าง่ายขึ้น
วัวมันก็ดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นหน่อยเนาะ
ครับดีขึ้นมาเยอะ
เยอะเลยใช่ไหมคุณตาอืมถ้าเกิดสวัสดีครับคุณตา
ครับดีขึ้นเยอะ ครับผม
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านที่นี่คอกวัวครับ
บ้าน
บ้านหนองคูหมู่ห้าครับ
ตำบล
ตำบลหนองพะล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับผม
คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อลุงลุนครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับนี่คือหญ้าของคุณตา
ครับ ครับผม
เป็นหญ้าอะไรครับคุณตา
ยาอะไรยาพวกปลูกเองครับยาปลูกปลูกเองนะยาคน
หญ้าขนหญ้าธรรมชาติ
ยาธรรมชาติอะไร
คุณตาเกี่ยวหญ้าช่วงกี่โมงครับ
ช่วงน้ำค้างมันแห้งประมาณสองโมงหรือสามโมงเลยแหละประมาณสามโมงเนี่ยว่าถ้าช่วงวันไหนไม่มีน้ำค้างเออสองโมงก็เกี่ยวได้
ครับผม
เออถ้าช่วงไหนเปียกๆหน่อยก็ประมาณสามโมงหรือสี่โมง
ทำไมถึงไม่เอาน้ำค้างครับคุณตา
เพราะวัวมันกินมันมันกินแล้วมันเดี๋ยวจะมาเป็นโรควัวก็ไม่ค่อยกินด้วยเพราะมันเปียก
อ๋อครับผมเอาง่ายๆคือถ้าหญ้าเปียกน้ำหรือว่าชื้นเนี่ยวัวไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินมันมีมันเป็นเป็นอะไรไม่รู้
แล้ว ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าหญ้าเปียกน้ำคุณตาแก้ยังไง
<laughs> แก้ไงก็มาเกี่ยวหญ้าแล้วก็มาลงตากให้มันแห้ง
อ๋อตากให้แห้ง
ตากแห้งแบบนี้แหละ
ครับผมเหมือนที่คุณตาตากอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
เออตากแบบนี้แหละ
พอตากเสร็จแล้วก็คอยเอาไว้ให้วัว
ครับไปวัวมันมันแห้งมันมันก็เออมันก็ดีขึ้นหน่อย
อ๋อ ครับผมแต่สังเกตนะวัวของคุณตาไม่ร้องกินหญ้าเลยเนาะมันยังไม่ถึงเวลาเนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้คือคอกวัวของคุณตาเนาะ
ครับผม
เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
อันนี้สายพันธุ์อะไรบามันบ่บามันซาเล่ครับ
บรามันชาเล่
ครับ
แล้วก็วัวพื้นบ้านเนาะ
วัวพื้นบ้านครับ
ครับผมเริ่มต้นนี่เลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับคุณตา
ก็พันธุ์นี้แหละครับพันธุ์
พื้นบ้านเรา
พื้นบ้านเราเนี่ยแหละแบบเป็นซาเล่บ้างแล้วก็บรามันบ้างอย่างนั้นนะ
ครับผมทำไมถึงเริ่มต้นเลี้ยงวัวไทยบ้านครับคุณตา
ก็เริ่มต้นนั้นมันก็ไม่ไม่เลี้ยงวัวเป็นของตัวเองครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปเอาวัวคนอื่นมาเลี้ยง
อ๋อเป็นของที่เรามีอยู่แล้ว
ครับมีอยู่แล้วครับ
คุณตาก็เลยเริ่มต้นที่วัวไทยบ้าน
ครับ
ข้อดีของวัวไทยบ้านก็คือเลี้ยงง่าย
ครับเลี้ยงง่าย
กินง่ายไหมคุณตา
กินอะไรกินหญ้าเหรอ
ครับผม
กินง่ายครับ
กินหญ้ากินฟางง่าย
ครับ
เคยซื้อพวกหัวอาหารรำให้วัวกินบ้างไหมครับ
ไม่ไม่เคยเลยครับ
อ๋อคุณตาให้กินธรรมชาติเลย
เฟืองเฟืองกับหญ้าอย่างเดียวธรรมชาติ
แค่ แค่ฟางกับหญ้าก็พอแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปถึงพวกนั้นเลย
ไม่ต้องไปถึงหัวอาหารพวกอะไรอะไรเออพวกยาอะไรไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยอืม
ครับ
แค่หญ้ากับฟางผมว่าวัวมันก็พออยู่ได้นะคุณตาเนาะ
ครับพอจะได้
ครับผมสังเกตว่าคอกวัวของคุณตายาวมากเลยนะ
ครับ
ทำไมคุณตาทำยาวจังเลยครับ
ทำยาเพราะมันอยู่ไกลกันมันมันมันต้องลูกลูกลูกแม่นี่ก็อยู่กับลูกแม่นี่ลูกแม่นั้นก็อยู่กับลูกแม่นั้นเพราะอย่างนั้นจะแย่งกินกินหญ้ามันมันแย่งไม่ให้กินก็ให้แย่งกันกิน
อ๋อ ครับผมก็คือทำคอกวัวอย่างนี้จบเลย
ครับ
ไม่แย่งกันกินหญ้าด้วย
ครับ
ไอตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้กินเท่ากัน
ครับกินเท่ากัน
อ๋อเมื่อก่อนแสดงว่าเป็นคอกเดียวเลยปล่อยอิสระเลย
ครับปล่อยปล่อยแล้วมันเวลากินหญ้ามันแย่งกันมันไม่ค่อยกินหญ้าบางตัวตัวไหนแพ้ก็ ไม่ไม่มันไม่อ้วนอ่ะเออพอพอ
อ๋อ ครับผม
เออ
พอคุณตาแยกงี้ปุ๊บรู้สึกว่าวัวอ้วนได้กินหญ้าง่ายขึ้น
วัวมันก็ดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นหน่อยเนาะ
ครับดีขึ้นมาเยอะ
เยอะเลยใช่ไหมคุณตาอืมถ้าเกิดว่าเรายังทำเหมือนเดิมก็ผอม
ครับดีขึ้นเยอะ ผอม
แต่ถ้าเราทำนี้ก็ดีขึ้นเนาะคุณตาเนาะ
ดีขึ้นหน่อยดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ครับผม ตอนเช้าให้วัวกินอะไรบ้างครับคุณตา
แล้วกินอะไรกินเฟืองตอนเช้าว่าตอนบ่ายๆประมาณบ่ายโมงก็ให้กินหญ้าหญ้าที่ผมเกี่ยวนั่นแหละ
ครับผม
ครับ
สายๆนะครับ ให้นอน
สายๆก็ กินหญ้าไปจนประมาณสี่ห้าโมงเลยถ้าหญ้าเกี่ยวเยอะก็กินเยอะถ้าหญ้าได้กินเกี่ยวน้อยกินน้อย
กินน้อยอ๋อตามกำลังเนาะ
ถ้ากินไม่อิ่มก็ให้ฟางต่อเอาฟางอัดให้อัดให้ไปเดี๋ยวมันกลางคืนมันก็เหมือนหิวไม่อิ่มมันต้องมาหากินเองเลย
ครับผม อ๋อ เดี๋ยวมันลุกกินเอง
โอเค
ครับผม
ครับ
ไม่เน้นว่าต้องให้อะไรกินเสริมเนาะ
ครับไม่ต้องให้อะไรกินเสือฟางอย่างเดียวฟางกับหญ้าอย่างเดียว
ก็อ้วนได้นะคุณตาเนาะ
ครับก็พออยู่ได้
พออยู่ได้ดีกว่าเนาะ
ครับพออยู่ได้ครับ
ครับผมอันนี้คือคอกวัวของคุณตาเนาะ
ครับผม
ผู้ชมครับท่านสังเกตนะครับว่า ตั้งแต่คุณตาทำคอกเป็นล็อกๆเนาะ
ครับ
คอกวัวแห้งเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
คอกวัวแห้งนี่ดีกว่าวัวเยอะไหม
มัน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 ไม่แฉะไม่เปียกเพราะมันไม่ไม่อยู่รวมกันเพราะถ้ามันอยู่รวมกันมันก็ เยี่ยววันนะเยี่ยวเยอะเยี่ยวอะไรมันก็
เละหมดเลยอืม
มันจะเละหมดมันจะ ความชื้น
ครับผม
ถ้ามีความชื้นวัวมันก็อ่ามันจะผอม
อ๋อ
แล้วมันจะเป็นไข้บ่อยถ้าแห้งๆนี่เออมันก็ดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นเลยเนาะ
ครับ
แสดงว่าคอกวัว มีปัจจัยเยอะเลย
ครับ
ทำให้วัวแข็งแรง
ห้าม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 เปียกวัว
ห้ามเปียกห้ามเละ
เออถ้า วัวถ้าเป็นเปียกมันก็ต้องมีโรคมีอะไรมา
ครับผม
รบกวน
ตั้งแต่คุณตาทำคอกวัวอย่างนี้มาเนี่ยวัวดีขึ้นไหมคุณตา
ดีขึ้นครับมัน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 ไม่ค่อยมีโรคอะ
อืม แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงวัวถ้าทำแบบคุณตาได้สบายเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
ดูนี้มันจะมีความชื้นมันเปียก
ครับผม
แล้ววัวมันจะเป็นโรค
ครับผม
มันโรคมันจะมาเยี่ยมด้วย
ครับผม <laughs> มาเยี่ยมมาเยียนแน่นอนเนาะ
<laughs> มาเยี่ยมมาเยี่ยมเลย
ครับผม
กินแล้วอิ่มแล้วมันก็นอนนอนแล้วพอมันหิวมันก็ตื่นขึ้น มันก็ลองแม่เลยแม่อย่างนั้นเอง
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้วัวอิ่ม
ครับตอน
ตอนนี้ตอนนี้เวลาพักผ่อนแล้ว
พอพักผ่อนแล้วเที่ยง
ครับผมคือปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นนะวัวมันจะอยู่นิ่งๆนะ
ครับ ถ้ามัน
อย่างนี้คืออิ่มเลยเนาะคุณตาอืม
มัน อืมถ้านี่นี่ยังไม่อิ่มหรอกได้ยังถึงเวลากินยาประมาณบ่ายบ่ายบ่ายสองหรือบ่ายอะไรมาแล้วแต่ให้กินกินเวลาไหนก็กินเวลานั้นแหละ
คือคุณตาให้กินเป็นเวลา
ครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ถึงเวลากิน
ครับ
มันก็เลยไม่ไม่ดิ้นรนไม่ร้องไม่อะไรอ๋อแต่ถ้าถึงเวลากินปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้ทันทีเลยว่า
ไม่ร้องมาอะไร เขา จะรู้ทันทีเขาก็หิว
ว่าจะได้กิน อืมครับผมคุณตาเคยคิดอยากจะเลี้ยงวัวตัวใหญ่ไหม
คิดเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีทุนครับผมถ้ามีทุนว่าจะลุกงัวซื้อเออซื้อตัวใหญ่ๆ
อืม
แต่ไม่รู้ไม่เอาตังค์ที่ไหนมันตอนนี้มันก็ไม่มีเงินด้วยมันต้อง ต้องลุกถ้าเลี้ยงตัวใหญ่มันต้องลุกคนนี้ทิ้งแล้วเอาเอาตัวใหญ่มาเลี้ยงหรือตัวสองตัวไปก่อนอย่างนั้นนะ
อ๋อครับผมคือเน้นคุณภาพ
ครับ
ไม่เน้นปริมาณ
ครับ
อ๋อก็คือจะขายวัวพวกนี้ทิ้ง
ครับ
แล้วก็จะซื้อวัวตัวใหญ่มาเลี้ยง
ครับ
ถ้ามีโอกาสใช่ไหมครับ
ถ้ามีโอกาส
ทำไมถึงอยากเลี้ยงวัวตัวใหญ่คุณตา
ก็เขาว่าวัวตัวใหญ่เขามีราคาดีดิ
เขาว่าอีกแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> ใครว่านี่เขาว่าเนี่ย
ก็ไม่ฟังวิทยุบ้างฟังอะไรบ้างไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ครับ
เขาว่ามีราคาดีใช่ไหม
ครับว่าตัวเป็นแสนเป็นล้านก็ว่าเอ๊ยยังไงเนาะตัวเป็นแสนเออวัวเป็นตัวเป็นแสนเป็นล้านผมยังไม่เคยเห็นเกิดมาก็เลี้ยงตัววัวแค่นี้อ่ะ
เออ ผมว่าอย่างนี้ก็ดีแล้วนะคุณตานะ
ครับ
ถ้ามันเลี้ยงง่ายหรือว่า
ถ้าเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายไม่เดือดร้อนอะไร
อ่าคุณตาพูดถูก
ครับ
อืมคือถ้ามันเลี้ยงง่ายแล้วก็มันไม่มีอะไรมากก็เลี้ยงมันนี้ก็ได้นะ
ครับ
มันก็
มันก็ไม่
ไม่เป็น
ต้องไปหาดินต้นอะไรพวกใหญ่ๆเรามีทุนเรามีกำลังน้อยแก่แล้วก็เลี้ยงแค่นี้ก็พอแล้วเกี่ยวยาไม่ต้องใช้ยาเยอะ
อ่าถูกต้องคุณตา ใช่ใช่คุณตาครับ
ครับ ถ้าวัวใหญ่มันต้องลงทุนเยอะอีกแล้วเดี๋ยว ลำบากอีกเพราะผมไม่มีคนช่วยคนเดียว
คุณตาเลี้ยงคนเดียวเลย
คนเดียว
อืม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมคุณตา
ฮะ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
มันก็บางครั้งก็เหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่เราสู้ สู้สู้ปสู้จนว่าที่ทำไม่ได้แหละถ้าวันไหนทำไม่ได้ก็เอ้าไม่ต้องเลี้ยง
อ
แค่นั้นืเอง
ม รอแค่วันนั้นวันเดียว
ครับ
วันที่เราทำไม่ได้จริงๆนะ
วันหมดแรงไม่มีกำลังไปเกี่ยวหญ้าอะไรก็ เราจะเลี้ยงได้ไงเนาะ
ครับผม คือถ้าวัวไม่กินฟางคุณตาแก้ยังไงครับ
ก็มากินฟางก็ต้องมาให้กินก็ต้องว่าต้องกินเป็นเวลาครับ เวลาก็ช่วงไหนที่มันเคยให้กินก็ช่วงเช้าประมาณสองโมงสามโมง ถึงเที่ยงมันก็ไม่กินแล้ว
ครับผม
ครับ แต่เที่ยงไปก็วัวต้องกินหญ้าอยู่แล้วให้ยากินยาที่เกี่ยว
อืม ครับผมแสดงว่าคุณตาก็คือปรับวิธีก็คือถ้าวัวไม่กินฟางก็ให้มันกินเป็นเวลา
ถึงเวลา
ไม่ต้องใช้อะไรโดยเลยเนาะ
ไม่ต้องไปใช้ไปหัวอาหารพวกอะไรก็ธรรมชาตินั่นแหละ
อืมแค่ปรับเวลาแค่ให้มันกินเป็นเวลา
ครับเวลา อืมถ้าไม่กินช่วงเช้า
ครับ
ก็ให้กินช่วงเย็น แค่นั้นเองสองเวลาแค่นั้นเองฟาง
ครับผมครับตาภูมิใจกับการเลี้ยงวัวมากไหมครับ
ภูมิใจครับ เพราะชีวิตผมเกิดมาไม่มีอะไรทำก็ต้องไปเลี้ยงวัว <laughs> อ่ะ
อ้าวทำไมถึงว่างั้นครับ
ก็เลี้ยงวัวถ้าว่าไม่มีอะไรทำนาแล้วไม่รู้ว่าอาชีพเสริมไม่จะทำอะไรก็ต้องมีเลี้ยงวัว
ครับผม
เออ ตอนเกี่ยวข้าวเสร็จก็ ไม่ต้องไปเหนื่อยอะไร ปล่อยไปทุ่ง
ครับผม
ตามธรรมชาติไประยะสี่ห้าเดือนเนี่ยเราสบายหน่อยเออสบายเดิน
อ๋อสบายเลย นอนดูมันเลยใช่ไหม
นอนตามร่มไม้ตามอะไร
โอ้
เออนอนบุงวัวไล่ลงน้ำอย่างเดียวถึงเวลาก็เออถึงเวลาก็ไล่เขาคอกแค่นั้นเอง
ไล่ลงน้ำอย่างเดียว อ๋อครับผม
ก็ไม่เหนื่อยอะไรหรอก
อืม
เหนื่อยช่วงเมื่อห้าหกเดือนนี่แหละ
เหนื่อยจริงๆเลย
ครับเหนื่อยต้องเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรดูนาดูอะไรบ้างต้องเกี่ยวยาบ้างอย่างนั้น
ครับ ครับผม คือตอนนี้มันมันชื้นหน่อยนะเนาะตาเนาะมันก็เลยดู
ชื้นหน่อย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 
ชื้นๆหน่อยแต่คุณตาไม่เคยเอาขี้วัวออก
ครับ คือออกช่วง
ทำนาแต่ว่า
นู้นทำนาเอาออกไปใส่นา
ครับผมแต่ว่าฤดูนี้ก็คือธรรมชาติเลยแต่ว่ามันก็ไม่เปียกเนาะ
ธรรมชาติ เออไปดูได้
เพราะว่า คอกเราใหญ่เนาะคุณตาเนาะ
<laughs>
คอกใหญ่แล้วคุณตากั้นเป็นโซนด้วยอืม
เป็นโซนด้วย
อย่างนี้ไม่ต้องเหนื่อยเลยคุณตาเนาะ
ก็ไม่น่ะ
อย่างนี้ไม่ต้องเหนื่อยเลย
มันกินยากินอะไรมันไม่แย่งกันกิน
ครับผมสบายขึ้นเลย
ครับ
วัวสุขภาพดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ขี้แห้งด้วยนะคุณตาเนาะ
ครับคอกคอกมันแห้งดีเออวัวมันก็มันก็มันอ้วนดีหน่อย
ครับผม ครับผม
แต่ส่วนมากยามนี้วัวมันไม่ค่อยอ้วนหรอกมันไม่ได้ออกกำลังกาย
อ้าวทำไมถึงว่างั้นคุณตา
อ่าถ้าปล่อยอ่าวัวอยู่ในคอกมันไม่ได้ออกกำลังกายมันมันอยู่ในในวนวนอยู่ในในคอกใช่ไหมถ้าปล่อยยามปล่อยทุ่งเกี่ยวเสร็จเกี่ยวข้าวช่วงเดือนอะไรเลยธันวาไปเนี่ยมกรากุมภาไปเนี่ยนั้นอ้วนดีนะ
ครับ อืม
เพราะมันได้ออกกำลังกายกินหญ้ากินอะไรมันเอออ้วนมันจะอ้วนขึ้น
ครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าวัวไม่ได้ออกจากคอกนี่ กินยังไงก็ไม่อ้วน
มันก็อ้วนก็พอก็พออยู่แบบนี้แหละ
ก็พออยู่ทรงทรงทรงนี้
เออพออยู่ เออว่า
ไม่ได้ดีกว่านี้
เออไม่ดีกว่านี้แต่มันไม่อ้วนเหมือนปล่อย
อ๋อ ครับผม
ปล่อยระยะสี่ห้าเดือนเออช่วงสามเดือนกว่าเดือน มกรากุมภามีนาพวกนี้แหละ
ครับผม
มันจะอ้วนดี มันจะอ้วนเออขายมีราคาด้วย
ครับผม
ขายก็ได้ราคาถ้าอ้วน
สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ครับทำยังไงก็เรื่องวัวก็ต้องขยันครับ ต้องเหนื่อยก็ต้องสู้อย่าท้อ ก็ต้องขยันถ้าไม่ขยันก็ไม่ต้องเลี้ยงวัว
<laughs> ก็ประมาณนี้นะ
<laughs> ต้องขยันเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรดูอะไรวัวดูอะไรให้ตักน้ำตักอะไร
ครับผม
เออ ถ้าวัวไม่ถ้าไม่เอาใจใส่ก็
ไม่อ้วนเนาะ
ไม่อ้วน
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ